วัคซีนตัวไหนดีที่สุดในนาทีนี้มาชี้กันชัดๆในคลิปนี้เลยครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องวัคซีนครับวัคซีนตัวไหนดีที่สุดในนาทีนี้มาชี้กันชัดๆในคลิปนี้เลยครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีน covidสิบเก้า เนี่ยนะครับก็บอกว่ามีการถกเถียงกันมากมายนะครับตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีมีปัญหาอย่างนั้นตัวนั้นมีปัญหาอย่างนี้ได้ผลดีไหมอะไรอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาลงลึกลงรายละเอียดและก็ช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนตัวผมเนี่ยฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเป็นตัว Sinovac นะครับสองเข็มนะครับเรียบร้อยไปแล้วเมื่อสักประมาณสิบห้าวันก่อนแปลว่าตอนนี้เนี่ยควรจะมีภูมิแล้วแล้วก็ถ้าเกิดติดเชื้อมาเนี่ยก็คงจะไม่ต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู นะครับโดยหลักการมันเป็นเช่นนั้นนั่นเองนะครับก็ก่อนฉีดก็ตื่นเต้นไหมนิดนึงนะฮะก็ใช้การไหว้พระก่อนฉีดนะฮะก็น่าจะช่วยให้จิตใจเราดีขึ้นนั่นเองครับคราวนี้ครับล่าสุดเนี่ยครับทางราชวิทยาลัยนะครับของอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกนะครับแถลงการจุดยืนมานะครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆชาวไทยมากๆเลยจะได้ชัดเจนกันว่าเออวัคซีนแบบไหนอ่ะที่มันดีที่สุดและมีประโยชน์ที่สุดกับทั้งประเทศไทยของเรานะครับคราวนี้มาดูกันครับว่าอะไรที่ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนบ้างนะครับผมผมจะมาลงรายละเอียดให้เลยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งครับมีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะครับมีด้วยกันทั้งหมดห้าข้ออย่าลืมฟังจนจบมีประโยชน์มากๆนะครับข้อที่หนึ่งครับวัคซีนที่ใช้ในตอนนี้นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับมีทั้งตัวไหนฮะ Sinovac ใช่ไหมครับ AstraZeneca ใช่ไหมครับ Pfizer ก็เพิ่งได้รับการอนุมัติแล้วก็ Moderna นะครับในวันนี้เองนะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เพิ่งได้รับอนุมัติทางอย.ไทยนะครับซึ่งผมว่าต่อไปในอนาคตก็ยังมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าวัคซีนนะครับทุกตัวที่ได้รับอนุมัติในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าการอนุมัติในภาวะฉุกเฉินซึ่งการอนุมัตินี้มี อาจารย์แพทย์นะครับที่เชี่ยวชาญนะครับหลายๆสาขาเลยนะไม่ใช่ สองสาม คนนะเออเพียงแต่ว่าอาจารย์ท่านที่ออกมาพูดเนี่ยเขาเรียกว่านำเสียงส่วนใหญ่ที่ประชุมแล้วออกมาพูดให้ทุกท่านฟังนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วมีหลายสาขามาประชุมกันว่าเฮ้ยแบบนี้มันอันตรายคุ้มค่าอะไรอย่างนี้ไหมต้องบอกครับบอกว่า ผลนะครับจากวัคซีนเนี่ยนะครับที่จะมีเขาเรียกว่า side effect หรือผลข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่า สิบ รายต่อ หนึ่ง ล้านเข็ม แปลว่าฉีดไป หนึ่งแสน คนจะมีปัญหา หนึ่ง คน และปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่เป็นปัญหาซึ่งรุนแรงน้อยจนถึงปานกลางนั่นเองครับ ซึ่งง่ายๆว่าอ่ามันไม่ได้น่ากลัวจนถึงชีวิตไม่ใช่ฉีดปุ๊บแล้วตายคาเข็มอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ แต่ต้องบอกว่าข้อดีของมันนั้นเนี่ยชัดเจนจนแบบเขาเรียกว่าอยากจะแนะนำให้ฉีดกันทุกคนจริงๆ คืออาการป่วยรุนแรงลดลง เขาเรียกว่าความเสี่ยงที่ต้องนอนโรงพยาบาลลดลง คือเป็นเนี่ยบางทีไม่รู้ตัวเลยว่าเป็น เป็นแค่นิดๆหน่อยๆเหมือนไข้หวัดเท่านั้นเองนะครับ บางคนไปตรวจเจอเพราะต้องผ่าตัดด่วนซะด้วยซ้ำนะครับ ลดการตายลดการเสียชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะวัคซีนตัวไหน ไม่ว่าจะเป็น Sinovac หรือไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca ลดการตายได้ชัดเจนนะครับ รวมทั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฉีดมากๆมากๆเข้าไปเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่า herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเองครับ เหมือนหมู่บ้านเรามีภูมิทั้งหมู่บ้านเนี่ยคือคนเป็นน่ะเอามาติดปุ๊บมันก็ไม่ติดคนทั้งหมู่บ้าน คนที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ติดเพราะว่ามันไม่กระจายนั่นเองครับ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่อยากจะอธิบายให้ทุกท่านทราบกันนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่สองครับ อันนี้ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับ ได้ออกมาแสดงจุดยืนเลยครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับ ชัดเจนนะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ท่านฉีดได้เร็วที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ไม่แนะนำนะครับ ให้ท่านต้องเออฉันอยากจะรอวัคซีนยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น รอไปสักสามเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน นาทีนี้ครับ มีตัวไหนมาฉีดเอาไว้ก่อน ฉีดเอาไว้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราฉีดไว้ก่อนแล้วเนี่ยพอเรามีภูมิขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะไม่เป็นหนักนะครับ เราจะไม่เป็นหนัก แล้วก็เราจะไม่ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู โอกาสที่จะเสียชีวิตต่ำมากๆนะครับต้องบอกงี้ฮะว่ามีการวิจัยหลายๆอันออกมาถกเถียงกันว่า วัคซีนอันนั้นมันดีอย่างนั้น วัคซีนอันนี้มันดีอย่างนี้ อันนั้นมันแย่อย่างนั้น อันนั้นมันผลไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าการวิจัยต่างๆนั้นเนี่ยแต่ละวัคซีนแต่ละตัวนะฮะ เช่นของจีนเขาก็วิจัยกับคนจีนใช่ไหมฮะ ของอังกฤษวิจัยกับคนอังกฤษ ของอเมริกาวิจัยกับคนอเมริกา คือเขาเรียกว่าพื้นฐานนะฮะหรือ geographics เนี่ยมันแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยการที่จะนำมาเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยเนี่ยมันอาจจะพูดยากและมันอาจจะอธิบายได้ยาก เนื่องจากว่าการวิจัยเนี่ยมันผ่านมาช่วงระยะเวลาสั้นๆ และมี factor ต่างๆที่มาคอยรบกวนตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สามารถฉีดได้ฉีดได้เร็วที่สุด นั่นคือวัคซีนที่ดีที่สุดณเวลานี้นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับ ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ สนับสนุนให้สมาชิกราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ทุกๆท่านนะครับ ก็ง่ายๆเลยคือทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์บอกว่าเออคุณหมอที่อยู่ในสมาชิกของราชวิทยาลัยใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในสมาชิกของราชวิทยาลัยเนี่ย ก็แนะนำให้ฉีดเลยเพราะว่าเป็นด่านหน้าด้วยต้องไปเจอคนไข้นะครับ แล้วก็ แสดงจุดยืนชัดเจนเลยว่าอยากจะให้ฉีดจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เวลาติดเชื้ออะไรมาเนี่ยจะได้ไม่รุนแรงนะครับลดการสูญเสียนะครับเพราะว่าการสูญเสียของโรค covid สิบเก้า เนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงจริงๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากๆเลยเนาะเพราะว่า มันแบบ จากไปแบบห่างเหินมากๆเลยในความรู้สึกของผมนะครับมันก็ค่อนข้างทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเจ็บอย่าป่วยดีกว่าฮะฉีดกันเลยฉีดกันเลยนะฮะผมก็ฉีดกันแล้วมีใครฉีดฉีดทั้งบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยรอฉีดอยู่นะครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับอันนี้ครับแนะนำเป็นพิเศษเลยอยากให้ฟังให้จบนะครับ ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับสนับสนุนคนทั้งหมดเจ็ดกลุ่มนะครับคือโดยปกติก็สนับสนุนหมดแล้วแต่ถ้าเจ็ดกลุ่มนี้สนับสนุนสุดๆเลยว่าควรฉีดนะครับหนึ่งมีโรคทางเดินหัวใจทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับก็คือโรคปอดนั่นเองเพราะนั้นเพราะเวลาเป็นเป็นเยอะไงอันที่สองโรคหัวใจและหลอดเลือดความดันสูงอ่ะใช่ไหมโรคประจำตัวอันที่สามไตวายเรื้อรังนะฟอกไตก็ยังต้องฉีดเห็นไหมครับอันที่สี่โรคหลอดเลือดสมองนะครับอันที่ห้าโรคอ้วนนะครับ บี เอ็ม ไอ สูงมากๆเกินสามสิบอะไรประมาณนั้นน้ำหนักเป็นร้อยอย่างนี้นะครับอันที่หกโรคมะเร็งและอันที่เจ็ดโรคเบาหวานครับรวมทั้งผู้มีอายุมากกว่าหกสิบปีถามว่าทำไมถึงแนะนำนะครับทั้งทั้งที่เป็นโรคเยอะแยะขนาดนี้ให้เสี่ยงฉีดวัคซีนทำไมถึงแนะนำเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเป็นโรคแบบนี้เจ็ดโรคอ่ะเวลาติดเชื้อ covid สิบเก้า แล้วโอ้โหโอกาสที่จะ เป็นหนักมันสูงครับแต่ถ้าท่านได้รับวัคซีนปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าลดอัตราการตายแบบจากสูงเสียดฟ้าลงมาสู่ดินเลยนะฮะมันสุดยอดจริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะแนะนำครับว่าถ้าฉีดได้ให้ฉีดครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าที่ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ออกมาแสดงจุดยืนนะครับนั่นก็คือสนับสนุนให้ประชาชนทุกท่านนะครับที่ไม่มีข้อห้ามนะครับใช้คำว่าที่ไม่มีข้อห้ามส่วนที่มีข้อห้ามเนี่ยผมเคยอธิบายไว้ในคลิปเก่าๆแล้วไปย้อนดูได้ที่ Doctor Top Channel นะครับซึ่ง สนับสนุนให้ประชาชนทุกๆคนฉีดวัคซีน covid สิบเก้า เพื่อสร้างนะครับ herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเพื่อเราจะได้ก้าวต่อไปด้วยกันทั้งประเทศนะครับเราจะสู้ต่อไปด้วยกันนะครับผมว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับพวกเราก็จะเห็นทางสว่างแล้วครับอดทนและผ่านไปด้วยกันครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับวัคซีนตัวไหนดีที่สุดชี้กันชัดๆไปเลยครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้คิดเองครับทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับได้ออกมาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับวัคซีน covid สิบเก้า ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นั่นเองครับซึ่งมีอยู่ ห้า ข้อ ห้า ใจความสำคัญซึ่งผมจะมาอธิบายอย่างง่ายๆให้ฟังครับข้อแรกครับวัคซีนที่ใช้ในตอนนี้เวลานี้เป็นการอนุมัติในภาวะฉุกเฉินและได้ใช้ อาจารย์แพทย์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขานะครับมาประชุมกันสรุปเป็นข้อสรุปนะครับว่านะครับการฉีดนั้นดีกว่าไม่ฉีดและแนะนำให้ฉีดเนื่องจากผลแทรกซ้อนเนี่ยพบเพียงสิบรายในหนึ่งล้านรายก็แปลว่าฉีด หนึ่งแสน คนมีปัญหาหนึ่งคนและคนที่มีปัญหานั้นมักจะอาการเบาถึงอาการปานกลางไม่ถึงขั้นแบบฉีดแล้วตายคาเข็มอะไรแบบนั้นแต่ข้อดีของวัคซีนไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น Sinovac AstraZeneca นะครับหรือ Pfizer หรือ Moderna ที่เพิ่งได้รับอนุญาตมาสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ จะช่วยลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการนอนโรงพยาบาลลดอัตราการตายนะครับช่วยให้ประเทศมีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับซึ่งเราก็จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สองครับวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดที่ทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ออกมาแสดงจุดยืนนั่นก็คือวัคซีนที่ท่านฉีดได้เร็วที่สุดนั่นเองครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านฉีดได้เร็วโอกาสที่ท่านจะเสียชีวิตโอกาสที่ท่านจะป่วยหนักโอกาสที่ท่านต้องนอนในโรงพยาบาลนอนในห้อง ไอ ซี ยู ต่ำลงมากและก็มีโอกาสที่ประเทศไทยจะมีอิมมูนหรือว่าภูมิคุ้มกันหมู่รวดเร็วขึ้นนั่นเองครับไม่ควรที่จะรอยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อโน้นทั้งนั้นครับมีอะไรฉีดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเพราะว่าวัคซีนแต่ละกลุ่มเนี่ยถึงแม้จะมีข้อถกเถียงกันมากตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นห่วยกว่าตัวนี้เป็นยังไงมันเอามาเทียบกันยากครับเพราะว่าการวิจัยนั้นมันต่างประเทศมันต่างคนต่างกลุ่มแล้วก็มีหลักการการวิจัยที่แตกต่างกันอาจจะทำให้การแปลผลนั้นคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นนาทีนี้ดีที่สุดคือเร็วที่สุดครับผมมาต่อกันที่ข้อที่สามครับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับสนับสนุนให้สมาชิกราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับฉีด วัคซีน covid สิบเก้า ทุกท่านนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะเป็นด่านหน้าด้วยใช่ไหมฮะอันตรายมากๆเลยแล้วก็จะได้ปลอดภัยมีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วก็ถ้าเผอิญโชคร้ายติดเชื้อก็จะไม่รุนแรงจนถึงชีวิตนั่นเองครับและมาต่อกันข้อที่สี่ครับนั่นก็คือสนับสนุนให้คนเจ็ดกลุ่มอันนี้สำคัญมากนะครับฟังชัดเจนนะฮะสนับสนุนให้คนคนเจ็ดกลุ่มนี้ฉีด ฉีดแบบชัดเจนเลยนะครับข้อแรกคือหนึ่งเป็นโรคทางเดินหายใจ เรื้อรังนะครับอันที่สองโรคหัวใจหลอดเลือดความดันสูงอันที่สามโรคไตวายเรื้อไตวายเรื้อรังถึงจะต้องฟอกเลือดก็ตามอันที่สี่หลอดเลือดสมองอันที่ห้าโรคอ้วนอันที่หกโรคมะเร็งโรคที่เจ็ดคือโรคเบาหวานรวมทั้งผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปเห็นไหมครับเจ็ดกลุ่มนี้มีโรคทั้งนั้นเฮ้ยก็มีคำถามกลับมาว่าเป็นโรคตั้งเยอะฉีดวัคซีนไม่กลัวมีปัญหาเหรอเขาเทียบกันแล้วครับว่าถ้าไม่ฉีดมันมีปัญหาน่ากลัวกว่าเยอะเพราะถ้าท่านไม่ฉีดแล้วเป็นโรคนี้เวลาเป็นมันหนักหนาสาหัสครับมันอันตรายมันเสี่ยงเสียชีวิตเพราะฉะนั้นฉีด ดีกว่าไม่ฉีดครับนี่ก็คือจุดยืนของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนั่นเองครับและมาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับนั่นคือทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสนับสนุนให้ประชาชนทุกท่านฉีดวัคซีน covidสิบเก้า ครับยิ่งท่านฉีดความปลอดภัยก็อยู่กับตัวท่านเองและถ้าทุกๆคนร่วมมือกันฉีดภาวะเขาเรียกว่าการติดเชื้อในประเทศก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีบางประเทศนะครับในโลกใบนี้นะฮะที่ฉีดวัคซีนได้เยอะแล้วเนี่ยเขาเริ่มถอดแมสกันแล้วนะครับผมว่าอีกไม่นานประเทศไทยจะถึงจุดนั้นถ้าเราร่วมมือร่วมใจครับกันนะครับโอเคครับทั้งนั้นทางนี้ครับทุกคนก็รู้ว่าวัคซีนตัวไหนดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับก็คือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดนั่นเองครับตัวไหนก็รีบไปครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับคุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับและอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ